บอกบอกวันนี้กี่โมง
ไอ้เหี้ยเหี้ยเลยมาสามสิบแปดนาทีแล้ว เนี่ยหมี ดูดิ ปาล์มไงนะตีไปแล้วปาล์มอยู่ไหนนะ
เออปลามันอยู่ตรงเนี้ยเห็นป่ะ
อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเอากี่หย่อนกี่รอบ
เออ หย่อนหย่อนรอบเดียวเลยกินเลยเห็นไหม
อุ้ยอุ้ย
มาจนรู้หมดแล้วว่ามาจนรู้หมดแล้วว่าหลุมไอ้ปลาอยู่ตรงไหน
เออ
ไปทางเก่งแล้ว
อะ
นั่นไงเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยนะแตกเหมือนตีจิบปลาช่อนน่ะ ขวาขวาหน่อยขวาหน่อย เนี่ยเนี่ย นี่ไงตัวนึงไง นี่ไงตัวนึงไง นี่ไง นี่ไง ขอตัวหนึ่งไง
เนี่ยหมีไหนดูดิหมีเนี่ยนะ ปาล์มไงนะตีไปแล้วปาล์มอยู่ไหนนะ
เออปลามันอยู่ตรงเนี้ยเห็นป่ะ
อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
เอากี่หย่อนกี่รอบ
หย่อนหย่อนรอบเดียวเลยกินเลยเห็นไหม
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นะครับนี่เจ้าของบ่อนะครับดูนะครับ
ไปทางเก่งกันแล้วทุกวันนี้กลับเถอะ ขอร้องอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันอยู่ตรงนี้จริงๆ